ครับเป็นปฏิทินครับ ของ คำชะโนดเพิ่นครับ ปฏิทินของคำชะโนด อันนี้เป็นเล่ม เล่มเล่มเก่า เล่มเก่าของคำชะโนดปีที่แล้วครับเป็นเป็นปฏิทินครับ ที่ผม เอามาให้เบิ่งตอนนี้คือ ให้เบิ่งแบบ ขำๆฮาๆครับ อย่าไปคิดจริงจังครับเด้อครับ ก็ผมเฮ็ด YouTube อยู่ตัวนี้แต่ก็ จั่งใดก็ เบิ่งเอาครับอย่าไปคิดจริงจังอย่าไป อิหยังครับ เบิ่งแบบขำๆฮาๆหลัง วันที่หนึ่ง ยามแลงครับเบิ่งแล้วก็ขำๆฮาๆเนาะ ครับ ขอให้ให้ ท่านผู้ชม ใช้จิต วิทยาทาน ครับเบิ่งเอาครับ ปีที่แล้วผมก็เบิ่งตามนี้แหละครับแต่ว่าผมบ่เคยซื้อนำเขาพอเทื่อครับเด้อ บ่เคยซื้อหวย หวยหวยรัฐบาลครับ ลอตเตอรี่ครับว่าลอตเตอรี่รัฐบาลผมบ่เคยซื้อพอเทื่อครับ เพราะว่าสองตัวหรือสามตัวบ่เคยซื้อครับ แต่ว่า อาจารย์เด่นให้หวย ให้เลขมงคล นะครับ อันนี้มันเป็นปฏิทินของคำชะโนดเพิ่นครับเนาะ อันนี้เล่มเก่าเล่มเก่าปี หกห้าครับ มามาเล่มใหม่ครับมาเล่มใหม่ มาเล่มใหม่ครับนี่เล่มใหม่ เล่มใหม่เล่มนี้ครับ นี่ชื่อ คำชะโนดก็เดือนกุมภาพันธ์ ปีเถาะครับ ปีเถาะ ปีเถาะทิศ ทิศลัคนา ใต้เหนือ ทิศกาลกิณีตะวันตกครับ ว่า ทิศกาลกากา กิ กาลิกินี ทิศตะวันตก ทิศทิศบดีคือทางทิศตะวันตกเพิ่นว่า ทิศลัคนาเหนือใต้เพิ่นว่า อ่า ปีเถาะ ปีเถาะเดือนสองครับ เดือนสองครับเดือนสอง วันที่ หนึ่งวันพุธเดือนสองนะขึ้น ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามครับนะ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามครับนะนี่ครับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสาม นี่ ครับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสาม นี่ครับ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามเพิ่นว่า ปีพศสองพันครับนี่คือปี สองพันยี่สิบสามนะ February สองพันยี่สิบสามนะ เดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ภาษาไทยบ้านเฮาก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ เอามาเบิ่งมาเบิ่งตรงนี้ครับมาเบิ่งตรงนี้ครับ ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ เป็นปฏิทินของคำชะโนดนี่ครับผมก็ สรรหามาให้แฟนๆทาง แฟนคลับทาง YouTube ครับเนาะ สรรหามาให้แฟนคลับทาง YouTube เป็นปฏิทินครับ ก็ มีขายตามท้องตลาดเยอะแยะครับอืม ขายตามท้องตลาดเยอะแยะครับ ปฏิทินนี่ครับ แถวผมก็ซื้อมาจาก ร้าน ขายลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยู่น้ำโสม อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับซื้อมาจากร้านขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นว่าครับเพิ่นก็มีขายสารพัด สารพัดปฏิทินครับ ผมก็เลยเอานี่แหละครับของของปฏิทินคำชะโนดแน่ ของ ปฏิทินแม่แม่น้ำหนึ่งแน่เพิ่นว่าครับ เออเป็นปฏิทิน ก็ อย่าไปคิดอย่างไรครับครับ อืม ครับ อันนี้มานี่มานี่ครับ ก็ จากนี่ก็คือเป็นเจ้าแม่ตะเคียนฟ้าเพิ่นว่างวดงวดนี้แหละครับงวดวันที่หนึ่ง อ่ากุมภาปีหกหกนี่แหละครับ เป็น เอ่อ เลขมงคลครับเป็นเลขมงคล เอ่อเลขมงคล ก็ เลขมงคล ทิศตะวันตกอืมก็ไปไปทางทิศ ก็ น่าสิเวียนไป เวียนไปทาง เวียนไปทางไปทางไปทางพี่ครับ เวียนไปทางขวามือท่านครับอืมถ้าทิศตะวันตกนี่แม่นบ่ แต่ทิศทิศตะวันตกนี่คือเลขหกเพิ่นว่า อิหยังก็เพิ่นว่าปฏิทินเพิ่นว่าทิศกาลกิณีคือทิศตะวันตกเพิ่นว่าอันมันเป็นเลขมงคลครับ เฮาก็เบิ่งแบบ เบิ่งแบบ อ่า เป็นแบบเลขมงคลครับนี่ครับ งวดที่แล้วกับเขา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  เขาเขาเขางวดที่แล้วเขานี่ครับ งวดที่แล้วปั๊บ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 นี่เขาสี่เจ็ดครับ งวดที่แล้วเขาสี่เจ็ด งวดที่แล้วเขาสี่เจ็ด เขาสี่เจ็ด เขาสี่เจ็ดสองตัวล่างครับงวดที่แล้ว งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกหกเข้าสี่เจ็ด อ่าสองตัวล่างครับ เข้าตัวนี้ครับงวดที่แล้วงวดที่แล้ว สี่เจ็ดสองตัวล่าง สี่เจ็ดสองตัวล่างตัวบนก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่มีครับ บ่มีหนึ่งเก้ามีแต่หนึ่งแปดครับ งวดที่แล้วเขาเขาตัวนี้สี่เจ็ดครับ แต่ว่าของ เขา เขา หลายสำนักที่ผมโพสต์ลงไปคือสิบ่เข้าสิเข้าของเจ้าแม่ตะเคียนฟ้า ครับ เอาเป็นเลขมงคลเด้อครับเด้อเบิ่งแบบขำๆครับ อ่าเบิ่งแบบ อ่าห้าห้าหลัง อ่าวันที่หลังวันที่หนึ่ง หาโมงแลงขึ้นไปครับขำๆห้าห้ากันครับ อ่าอย่าไปคิดหยังหลายล่ะครับคิดเบิ่งแบบ เบิ่งแบบขำๆครับแบบห้าห้าครับ มานี่ครับ อีกสำนักหนึ่งนะครับนี่ครับผมเพิ่งเพิ่งซื้อมา ซื้อมาสองเล่มครับซื้อมาสองเล่มครับมาซื้อมาทั้งเล่มของ เอ่อของ ของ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 คำชะโนดเพิ่นครับ ของคำชะโนดครับ เอ่อ อหย่างว่าปฏิทินแม่น้ำหนึ่งเพิ่นว่า ปฏิทินแม่น้ำหนึ่ง อ่า กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทิศลัคนา ใต้เหนือทิศกรณีตะวันตกเพิ่นว่าครับ ทิศกรณีกาลิกินีทิศตะวันตกเพิ่นว่า นะครับ วันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งวันพุธขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามครับ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามเพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนฟ้าเพิ่นว่าครับ เอาอย่าลืมครับ เอาจั่งใดก็ฝากไว้แหน่ครับเนาะครับ มี ติดตาม ผมมาเว้ามามามาโพสต์แบบตลกขำๆให้ท่านได้ติดตามทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่หกเอ่อทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนครับ แบบขำๆครับแบบฮาๆสิโพสต์ลงให้ท่านได้เบิ่งครับ เอ่อครับ มื้อนี้ไปแล้ว